เรื่องราวของมวยกันบ้างนะครับเราเริ่มต้นกันที่ปฐมศึกเกษตรพัฒนานะครับพลาดโอกาสในการเป็นแชมป์ว่างแพนแปซิฟิกหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุหัวชนนะครับแล้วก็ไม่มีการตัดสินครับ ศึกยอดมวยโลกนะครับที่ไทยรัฐถ่ายทอดสดเมื่อวานครับเป็นการชิงแชมป์ ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิกรุ่นจูเนียร์เวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ที่ว่างอยู่ครับปฐมศึกเกษตรพัฒนานะครับกลับมาชกหลังจากเรื้อเวทีไปกว่าเจ็ดเดือนเจอกับสตีเวนเฟอร์ดินันดัสรองแชมป์อันดับสองชาวอินโดนีเซีย เกมเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะครับศีรษะชนกันในยกที่สองครับทำให้ ผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียนั้น ศีรษะแตกแล้วก็ตามกฎเขาบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่า ยังไม่ถึงสี่ยกจะไม่มีการตัดสินทำให้ทั้งคู่นั้นต้องชิงตำแหน่งกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับปฐมศึกก็บอกนะครับว่าเสียดายที่เกิดอุบัติเหตุแต่ก็บอกว่าถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวชิงแชมป์ได้ก็จะเรียกทางสตีเว่นกลับมาล้างตาให้ได้ครับ
เสียดายมากเลยครับ
นะครับก็ไม่เป็นไรครับเรายังมีมวย
เสียดายมากครับ
คู่อื่นในรายการที่น่าสนใจนะครับ
ซ้อมซ้อมมาดีมาก เสียดายว่าต่อยแค่
คู่ต่อไปนะครับเป็นการชกมุ่งสู่บัลลังก์โลกในรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวท
ไอ้น้อยมากยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ก็ ยุติแล้วเสียดายมาก
นะครับคู่นี้แดง
ก็คิดว่ามีนะครับ
เอกตะวันมกรุงเทพธนบุรี
เพราะว่า เขาก็ยังเป็น รองอันดับ สองอยู่ผมเป็นอันดับหนึ่งถ้ามีการชิงกันต่อไป
และนักมวยมุมน้ำเงินนะครับจากจีน
มีการ มี
เฉิน
ไฟต์ต่อไปคิดว่าก็น่าจะมีการรีแมตช์ครับผม
หยาง
ส่วนผลการชกในคู่อื่นนะครับทางเอกตะวันมกรุงเทพธนบุรีอุ่นเครื่องหกยกในรุ่นฟลายเวทเอาชนะน็อกเฉินหยางจากจีนยกสามแล้วก็รุ่นไลท์เวทอัจฉริยะทอจันทโรจน์นะครับชนะ ที เค โอ ทางเหงียนฝูอุ๋ยจากเวียดนามในยกที่ห้าครับ